สวัสดีครับ ช่วง Play Off สัปดาห์นี้นะครับพบกับผมนะครับโปรคอสเชกรในคำวันนี้นะครับช่วง Play Off สัปดาห์นี้สุดพิเศษมากครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามกอล์ฟ Alpine Golf Club นะครับผมวันนี้เป็นงานพิเศษมากนะครับก็คืองาน Leborn x LoudMouth Fun Day นะครับหรือว่า Leborn collab กับทาง LoudMouth นั่นเองนะครับครับวันนี้บรรยากาศก็คึกคืนมากนะครับไม่ว่าโอ้โหตอนนี้เดี๋ยวมีรอบบ่ายเนี่ยมีตีกอล์ฟด้วยนะครับเราก็จะมีกิจกรรมช่วงเช้านะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมในดูในงานนะครับว่าช่วงเช้าเนี่ยมีกิจกรรมของทางเลอบอนและของ LoudMouth เนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรน่าพิเศษมากนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับโปรวาวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้บรรยากาศคึกคืนมากเลยครับโปรวาว เดี๋ยวถามโปรวาวนิดนึงครับวันงานงานวันนี้จัดขึ้นได้ยังไงครับ
กิจกรรม LoudMouth เลอบอนวันนี้
ครับ
ปกติกิจกรรมอย่างเงี้ยผมจะจัดทุกปีก่อนโควิด
อ๋อจัดทุกปีก่อนโควิดโอเค
มีโควิดมาตอนนี้ผมไม่ได้จัดมาแล้วสองปี
อ๋อคือมี plan เอาไว้อยู่แล้ว
ปีเนี้ย มีแผนไว้ทุกปี
ครับผม
ปีละหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อยเพื่อขอบคุณลูกค้าของเรา
อ่าครับผม อ่าครับผม
อะแล้วก็เพื่อแจกของแบบจุใจ
ครับผม
เต็ม
อันนี้
จัดเต็ม
อันนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับที่ทาง LoudMouth ทางเลอบอนเนี่ย collab ด้วยกัน
ใช่ครับรอบนี้ก็เรามี partner ที่ดีคือเลอบอน
ครับผม
ทำร่วมกัน พัฒนา product ร่วมกันช่วยกันทำ
อ่าครับผม ครับผม
จนเกิดแบบนี้ขึ้นมา
ครับผม
อ่าจนเกิดแบบนี้ขึ้นมา
ครับบรรยากาศช่วงเช้าก็คือคืนมากเลยโปรวาวเดี๋ยวเราจะมีตีกอล์ฟด้วยใช่ไหมครับช่วงบ่าย
ครับ ใช่ครับ
โอเคแล้วงานนี้เป็นครั้งเป็นครั้งถือว่าเป็นครั้งแรกที่ร่วมกันแล้วจะมีครั้งต่อไปต่อต่อไปไหมครับ
ครั้งต่อไปเนี่ย คิดว่ามีในปีนี้เผลอๆมีปีสิ้นปีอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ก็ต้องปีละสองครั้งเนี่ยพยายามจะทำให้ได้
คิดว่ามีนะครับ ครับ ครับ
อ่า ก็ต้องฝากทุกท่านติดตามทางเพจ LoudMouth เพจเลอบอน
ได้ครับ
ประชาสัมพันธ์เราจะประชาสัมพันธ์ผ่านเพจของเรา
ได้ครับ อันนี้โปรวาวถือว่าใน
นะครับ
represent ของ LoudMouth นะครับ
ครับผม
ตอนนี้ LoudMouth นี่มีโปรโมชั่นหรือว่ามีสิ่งพิเศษอะไรบ้างไหมครับในสินค้าช่วงนี้
โอ้ ถ้าช่วงนี้ถ้าในงานนี้พิเศษสุดๆอ่า
ในงานนี้
แต่ถ้าตอนนี้สุดพิเศษก็จะมี add ไลน์ไปถามใน inbox ก็ได้ inbox เฟซบุ๊กก็ได้ในไลน์
ครับ ครับ
add ก็ได้
โอเค
อ่าโปรโมชั่นเราจะมีทุก ๆ เดือน
อ๋อโอเค
อ่าแล้วแต่ช่วง
นะครับ
นะ แล้วแต่ช่วง
ก็คือ ไลน์ หรือว่า ไอ จี Facebook ก็คือ LoudMouth Thailand เลย
LoudMouth Southeast Asia LoudMouth S S S E A
LoudMouth เอส อี เอ นะ Southeast Asia นะครับก็ท่านผู้ชมนะที่สนใจสินค้าของ
อ่า
LoudMouth นะครับหรือผลิตภัณฑ์ของ LoudMouth นะก็เข้าไปทาง
ครับ
Facebook ไอ จี ไลน์ มีหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
นะครับโปรวาวนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวรอดูว่ารอบบ่ายว่าเป็นเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศต่อครับ
ใช่ครับ แล้ว
ก็เดี๋ยวเรามารับชมบรรยากาศกันนะครับ เราเดินเข้ามาทางคลับเฮาส์นะครับ ทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นซุ้มของเลอบอนเนาะเป็นผลิตภัณฑ์ของเลอบอนนะครับ ทางเนี้ยมันก็จะมีเข็มขัดนะ จริงๆเลอบอนเนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้จักในเรื่องของเอ่อเต็นท์ตีกอล์ฟนะหรือว่าตะข่ายตีกอล์ฟแต่จริงๆเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเลอบอนเนี่ยมีเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะมีร่มนะครับ มีเข็มขัด มีหมวกนะครับ มีอะไรต่างๆมากมายนะครับ ที่สำคัญเนี่ยผมเห็นล่าสุดเนี่ย มีเอ่อในเรื่องของตะกร้าเก็บถุงกอล์ฟในบ้านด้วยนะนะครับ อันนี้เข็มขัดนะเดี๋ยวดูทางเข็มขัดมีหลากหลายสีนะครับผลิตภัณฑ์นี้ก็ดีมากนะครับ อันนี้ผมได้ดูมาด้วยนะว่าเขาเนี่ยเป็นตัว marker ที่ติดตรงบนหัวเข็มขัดด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือเหมาะกับท่านนักกอล์ฟมากนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างมาเพื่อนักกอล์ฟจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะ หมวกหรือว่าอุปกรณ์ที่เก็บถุงกอล์ฟทางบ้านนะว่าร่มหรือว่าตะข่ายอะไรก็ตามนะครับผม ตัวนี้เข็มขัดตัวนี้นะครับ ก็คือพอใส่แล้วปุ๊บเนี่ยนอกจากเข็มขัดแล้วเนี่ยก็สามารถ mark ลูกได้ด้วยนะอ่านะครับ มันก็มีหลากสีนะมีหลากหลากตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงกอล์ฟนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูถุงกอล์ฟนิดหนึ่งนะครับถุงกอล์ฟตรงนี้เป็น stand bag เนาะนะครับค่อนข้างสวยมากเลยนะเนี่ยนะครับ นะเป็นขาตั้งนะ เป็นลักษณะนี้นะครับของเลอบอลนะโอ้โหมีตะข่ายด้วยนะครับนะ น่าจะเป็นสาย metal นะครับเนี่ย <laughs> นะครับผม นะครับ อ่ามีเขียนคำว่าเลอบอลตรงนี้นะนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยในตัวของผลิตภัณฑ์เลอบอลเนี่ยเขาน่าจะ อ้างอิงชื่อมาจากคำว่า reborn นะนะครับ อันนี้หลายคนน่าจะยังไม่ค่อยทราบกันนะครับแล้วซุ้มเลอบอลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่เลยตะข่ายของเขานะครับ อันนี้คือ represent มากนะครับว่า สามารถรับระยะได้สามร้อยแปดสิบเนี่ยผมเห็นคนได้ก็ได้ถึงนะ ก็คือยังเอาอยู่นะตัวของตะข่ายเลอบอลเนี่ยสามร้อยแปดสิบนะ club speed หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยผมเห็นโปรหลายท่านแล้วได้ลองทดสอบกับตะข่ายตรงนี้ก็เอาอยู่นะครับและนี่คือตะข่ายเลอบอลนะครับซุ้มเลอบอลก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนะครับพอเราถัดไปนะครับมาเป็นตรงนี้นะครับ ก็ เหมือนจะเป็นกิจกรรมทางด้านของเลอบอลอยู่นะครับ แต่ว่าตรงนี้เหมือนจะเป็นในส่วนของชิงโชคนะครับ เป็นส่วนของชิงโชคนะครับ ซุ้มเลอบอลก็จะประมาณนี้นะครับผม ถัดออกมาครับจากซุ้มเลอบอลนะครับมันจะเป็นซุ้ม LoudMouth นะครับเชิญมาเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปถามทางพนักงานดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซุ้มตรงนี้เราก็เป็นซุ้ม LoudMouth แล้วครับ ตอนนี้นะครับที่เห็นเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็น เสื้อนะ ตอนนี้ก็คือคึกคักมากนะท่านผู้ชมดูนะครับ เลือกสรรน่าจะมีโปรโมชั่นที่เด็ดมากเดี๋ยวผมต้องรอเข้าไปดูแล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะโอ้โหไม่รู้จะเข้าทางไหนดีเลยครับ โอเคนะครับทางซุ้มนี้ก็เป็นซุ้มเป็นเสื้อ LoudMouth เลยนะครับ ลักษณะลายของ LoudMouth เนี่ยเป็นจะพิเศษมากก็คือจะเป็นสีสันที่มีหลายเฉดสีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาวดำสีรุ้งสีอะไรต่างๆนะครับ ซุ้มตรงนี้จะเป็นซุ้มของที่ลงทะเบียน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะ แต่ว่าคนเนี่ยเข้ามาจับจองกันเยอะมากนะครับ LoudMouth เนี่ยถ้าใครที่ชอบนะ ก็เข้าไป search ได้เลยนะครับคำว่า LoudMouth ครับ SEA นะ LoudMouth Southeast Asia นะครับไป search ในสินค้ากันได้นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับของซุ้ม LoudMouth ทางเสื้อครับ วันนี้นะครับนอกจากเราจะมีกิจกรรมช่วงเช้าแล้วนะครับช่วงบ่ายเนี่ยเรายังมีการจัดทัวร์นาเมนต์นะครับแต่เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ไม่ซีเรียสมากนะเป็น LoudMouth x Leborn Fun Day นะครับทัวร์นาเมนต์เนี่ยมีถ้วยรางวัลด้วยอ่าท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูถ้วยรางวัลกันก่อนนะถ้วยรางวัลเนี่ยมันก็จะมีหลาย flight นะ เหมือนแมตช์การกุศลเลยนะครับก็จะมี flight B flight A นะครับ low gross overall low gross อ่า แหม อันนี้นี่บอกเลยนะครับ overall low gross สกอร์ต่ำสุดของวันนะครับต้องมาดูกันว่าใครจะได้นะเสียดายนะรอบบ่ายเนี่ยผมไม่ได้มีโอกาสได้ตีนะไม่งั้นอาจจะเป็นของผมก็ได้รอบบ่ายนะครับอันนี้จะเป็น low gross นะครับผม นอกจากจะมี flight A flight B เนี่ยเราจะมีทางด้านของ Lady ด้วยนะครับ จะมีของ flight Lady ด้วยนะครับอันนี้นะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็น ถ้วยรางวัลของชนะของ flight Lady ครับอ่าสุภาพสตรีนะครับนอกจากมีสุภาพบุรุษแล้วยังมีสุภาพสตรีด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่ารอบบ่ายเนี่ยกิจกรรมจะเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหนเรามีภาพบรรยากาศฝากมาแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวไปชมกันครับผม นอกจากกิจกรรมที่ดีมากด้วยเนี่ยเราก็พ้นไม่ได้เลยครับของพริตตี้ของทาง LoudMouth ของเราสวยงามมากอันนี้มาคนเดียวหรือเปล่าครับ
อ่าไม่ค่ะวันนี้มีแปดคนเลยค่ะ
อ๋อมีแปดคนนะเรียกว่าอะไรดีครับอันนี้คือเป็นพริตตี้ LoudMouth เลยหรือว่า
อ่าเป็นส่วนกลางของงานค่ะใช
ส่วนกลางของงานนะค่ รับโอเคนะนอกจากบรรยากาศงานที่ดีแล้วเนี่ยยังมีสาวๆที่น่ารักด้วยนะครับก็ใครที่ไม่ได้มากิจกรรมนี้ผมฝากบรรยากาศให้แน่นอนนะครับว่าใครที่ไม่ได้มาก็เสียดายด้วยนะครับผมนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับผม แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ในกันที่สนาม Drive นะครับสนามไดก็พายนะครับตอนนี้เป็นช่วงที่คนเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามาซ้อมนะครับรอที่จะตีทัวร์นาเมนต์รอบบ่ายเท่าที่เห็นเนี่ยท่านผู้ชมก็จะได้เห็นถ้วยรางวัลกันแล้วนะครับว่ามีถ้วยรางวัลมากมายนะครับที่จะรอให้ พวกเขาเหล่านี้เนี่ยไปพิชิตกันนะครับอ่าตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มดีมากนะครับ แต่ว่าร้อนนิดหนึ่งเนาะนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่กับเต็นท์เลบอนนะครับจริงๆเนี่ยผมตื่นเต้นมากนะเพราะว่าผมก็โม้ไปเยอะนะว่าเลบอนเขาดีอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่าตัวจริงยังไม่ลองเลยครับผมนะครับแล้วมาลองหน่อยนะ ว่าเต็นท์เลบอนเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็พอมาเห็นสนามหญ้านะมันก็เราเป็นนักกอล์ฟนะครับเราก็คันมือนะครับก็สักหน่อยกันดีกว่าครับมา เอาดินใส่เข้ามาในเต็นท์ด้วย ตอนนี้เนี่ยก็เป็นบรรยากาศที่ก่อนออกรอบนะครับในช่วงเช้านะจะเป็นกิจกรรมทั้งทั้งทางด้านในแล้วก็เป็นสนามไดฟ์ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวรอบบ่ายเนี่ยเราจะมีจับภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่า ทัวร์นาเมนต์ของ LoudMouth x Leborn Fun Day นะครับ ข้างในสนามกอล์ฟอัลพายเนี่ยในช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับผมช่วงเช้าเนี่ยหมดไปเท่านี้ครับแล้วเจอกันครั้งต่อไปครับผม